ราดหน้าทะเลเส้นลอยฟ้าครับ เราจะเริ่มจากการจับเส้นเตรียมทอดนะครับ ของผมจะจับเป็นเส้นซ้ำค่าแบบนี้ใช้เส้นเรื่องหรือเส้นมาม่าก็ได้นะครับ ตั้งน้ำมันให้พอร้อนทอดเลยครับ ตักน้ำมันร้อนๆราดบนตัวเส้นนะครับ เส้นกรอบราดหน้าครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนกระเทียมครับ ใส่หมูปลาหมึกกุ้งครับ ปรุงรสน้ำมันห้อยซีอิ๊วข้าวน้ำตาลครับ เต้าเจี้ยวครับ ใส่น้ำเปล่าประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ ผักตามชอบนะครับ แป้งข้าวโพดครับ เสื้อแบบนี้หรือว่าร้ายก็ได้นะครับ ชิมเลยครับ เส้นก็กรอบร้านหน้าก็เด็ดสุดยอดมากครับ